สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magiccode Channel นะครับ โดยผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ กับวันนี้ดวงรายเดือนนะครับ เป็นดวงรายเดือนที่เราพบกันทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับ จะแยกย่อยแต่ละหัวข้อคือการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับเนื้อหาของการพยากรณ์ดวงรายเดือนแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของโชคลาภนะครับ ท่านสามารถกดติดตามหมอแมนในช่องนี้นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ หากใครชื่นชอบเรื่องของตัวเลขก็ไปตามกันในแฟนเพจ Facebook ได้นะครับ ชื่อ The Magiccode ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี้เลยนะครับ แล้วใครชื่นชอบการลุ้นการเสี่ยงโชคนะครับ สามารถเข้ากลุ่มนะครับ โดยแอดไลน์นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอ็ม จี ซี Man เอ็ม จี ซี นะครับ แอดไลน์เข้ากลุ่มไปก็พูดคุยกันในกลุ่มนะครับ เอาละครับ คลิปนี้นะครับ เราอยู่กันที่ราศีธนูบ้างนะครับ ก็ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศีเลยนะครับ ราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคมไปจนถึง สิบห้า มกราคมนะครับ หรือว่าผู้ที่ได้ผูกลัคนานะครับ ตามวันเดือนปีเกิด จังหวัดที่เกิดนะครับนะเวลาเกิดด้วยนะครับ อย่าลืมนะ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับนะถ้าผูกลัคนาแล้วเนี่ยได้ลัคนาธนูก็สามารถที่จะรับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ปี หกสาม เป็นเดือนส่งท้ายปีเดือนธันวานะครับ เป็นเดือนของคุณน่ะจริงๆอ่ะเพราะว่าชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ บางตำราก็จะครอบคลุมเกี่ยวกับคนที่เกิดเดือนธันวาคมนะครับ แต่ว่าในตำราที่เรายึดถือกันมาเนี่ยเป็นตำราในแบบไทยเนี่ยเราก็จะยึดตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับ สิบหก ธันวาคมนะครับ ไปจนถึง สิบห้า มกราคมโดยประมาณนะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันวันสองวันแล้วแต่ตำรานะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะ ก็เราก็เลือกดู ตำราไหนที่มันตรงกับเรานะครับ ที่มันใกล้เคียงกับชีวิตเรา หรือเราได้ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาธนูอย่างนี้ก็จะยิ่งชัดเจนนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ชาวราศีธนูจะเห็นได้ชัดว่ามีดาว ดวงที่สองที่สำคัญเลยที่ย้ายออกจากราศีของตนเองนั่นก็คือดาวเสาร์นะครับ ดวงแรกนั้นคือดาวพฤหัสบดีย้ายออกเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ คราวนี้ ห้า ธันวาคม ดาวเสาร์ยกย้ายออก สิ่งที่คุณจะรู้สึกสัมผัสได้ก็คือ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอันหนักอึ้งที่คุณได้แบกรับนะครับ หรือว่าความหม่นหมองในจิตใจ ความ ต้องอดทนความอึดอัดหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันจะเบาใจลงนะครับคุณจะรู้สึกว่ามันเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะมันเบามันมันรู้สึกว่ามีทางออกนะครับมันแก้ไขปัญหาได้หลายๆอย่างนะครับคุณจะรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าอ่าปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นเพราะดาวเสาร์เนี่ยอิทธิพลก็คือดาวแห่งความหนักหน่วงนะครับปัญหาชีวิตความยุ่งยาก ความอึดอัดอุปสรรคปัญหาการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่ากรรมเก่านะครับที่เราอาจจะอยากจะออกไปแต่เราออกไปไม่ได้ ในวันที่ห้าเนี่ยดาวดวงนี้ยกย้ายออกไปจากราศีธนูนะครับแต่หมอแมนพูดเสมอว่าในเกณฑ์ที่เมื่อดาวเสาร์เนี่ยทับราศีของราศีธนูเนี่ยก็ได้เป็นนรเกณฑ์ก็คือองค์เกณฑ์นะครับที่ถ้าคุณอดทนผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆมาได้ในรอบสองปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยรับรองว่าชีวิตคุณเหมือนได้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับมันเหมือนกับชุบตัวเหมือนกับคุณได้ผ่านสมรภูมิรบนะครับแล้วกลับออกมาเนี่ยพอกลับมาจากสมรภูมิได้ปูมปูมบำเหน็จอ่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับคือเหมือนได้ชีวิตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันมันโตขึ้นนะครับมันดีเด่นขึ้นนะครับ แต่ว่าการดีเด่นของคุณที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าได้มาโดยด้วยการโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับมันได้มาแบบที่เขาเรียกว่า โอ้โหอาบเหงื่อต่างน้ำนะครับ เอ่อเลือดตาแทบกระเด็นนะต้องใช้คำนี้เพราะเสาทับลักษณ์มันไม่ได้สบายนะบอกก่อนนะมันไม่ได้สบายเนี่ยดาวโทษทุกข์ดาวแห่ง ความหนักหน่วงดาวแห่งวิบากกรรมเนี่ยนี่คือดาวเสาร์เนี่ยมาทับลัคนามันไม่ได้สบายอ่ะมันมีความเหน็ดเหนื่อยอึดอัดนะครับแต่ถ้าคุณผ่านไปได้สำหรับชาวราศีธนูซึ่งเป็นราศีมนุษย์นะครับธนูก็คือคนถือคันธนูนะครับถือว่าเป็น ราศีมนุษย์ถูกดาวเสาร์ทับลักษณ์เนี่ยถ้าเกิดถูกอ่าสมมุติว่า อาอาทิตย์พฤหัสเสาร์ทับลัคนะครับ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ของการตั้งตัวแล้วก็ชุบตัวคุณจะต้องประสบปัญหาหรืออุปสรรคนานาประการแต่ถ้าเกิดคุณผ่านปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้แล้วคุณจะเปรียบเสมือนได้ พบกับฟ้าหลังฝนนะครับก็ชีวิตจะเจริญขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับในวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยเสายกออกไปปุ๊บเนี่ยใครที่อดทนนะครับทำกรรมดีในช่วงที่ผ่านมาไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับในช่วงที่ผ่านมารับรองว่าหลังจากเสาย้ายเนี่ยดวงคุณจะเริ่มดีขึ้นแน่นอนนะครับมันจะเริ่มดีขึ้นแน่นอนมันจะเริ่มปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นจะเริ่มตั้งหลักได้นะครับจะเริ่มรู้แนวทางแล้วชีวิตจะต้องไปในทิศทางไหนนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งหลงระเริงไปนะครับเพราะว่าในเกณฑ์ที่ดาวเสาร์ออกไปนะครับไปเป็นเกษตรในเรือนการเงินอันดับแรกคือคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะครับความมั่นคงนี้ก็คือเป็นความมั่นคงที่ไม่ใช่ว่า มีเงินนอนอยู่ในบัญชีธนาคารเฉยๆแล้วคุณก็มีหน้าที่ใช้อย่างเดียวไม่ใช่นะครับความมั่นคงในที่นี้คือคุณเริ่มมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นอาจจะด้วยหลักทรัพย์ที่มีหรืออาจจะไม่ได้เป็นเงินสดอาจจะเป็นคุณมีที่ดินเพิ่มมากขึ้นมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือมีแหล่งที่สามารถที่จะทำเงินให้คุณได้มั่นคงขึ้นนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานมาแล้วเงินเดือนมากขึ้นแล้วที่ทำงานนั้นอาจจะเป็นองค์กรที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงมีสวัสดิการที่ดีให้คุณมากขึ้นนะครับคือเป็นแหล่งเงินของคุณนะครับเพราะว่าทำไมต้องทายแบบนี้เพราะว่าดาวเสาร์เองเนี่ย เวลาที่จะได้อะไรมามันไม่ใช่ได้มาแบบง่ายๆนะครับมันก็ต้องมีอะไรที่แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินรออยู่แล้วเพราะฉะนั้นถามว่าดีหรือแย่นะครับหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายออกไป หมอแมนบอกว่ามันไม่ได้ดีแล้วมันก็ไม่ได้แย่นะครับมันทรงๆนะครับมันทรงๆนะครับเพราะย้ายไปย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินชีวิตเราก็ผูกพันเรื่องการเงินบนเป็นปกติอยู่แล้วนะครับคราวนี้แต่สิ่งที่มันดีขึ้นก็คือได้ปลอดโปร่งโล่งสบายภาระอะไรต่างๆบางทีได้ปลดเปลื้องออกไปตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะอ่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคคือมันไม่ต้องเครียดนะครับแต่คราวนี้เนี่ยที่ถามว่าที่บอกว่าอย่าเพิ่งหลงละเลงไปนะครับเนื่องจากว่าอย่างในเรือน เกณฑ์การงานของคุณเนี่ยในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายหรือเปลี่ยนแปลงหรือไม่เป็นดั่งใจอยู่เพราะว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวเรือนการงานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเข้าสู่ในภพเรือนวินาศนะครับหลังจากวันที่ สิบสอง ธันวาคมเข้าทับลัคนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์การงานของคุณจะปรับตัวดีขึ้นจะเริ่มทำอะไรได้จะเริ่มเห็นแบบลู่ทางแสงสว่างเนี่ยหลังวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับก็คือดาวพุธยกย้ายทับลัคนาเพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแปลว่าการงานนะครับมาทับลัคนาของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนธันวาคมก็ต้องวันที่ สิบสองนี่แหละเรื่องงานเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นแต่ในช่วงประมาณ สิบสอง วันแรกก็ยังไม่ค่อยดียังมีอะไรที่ให้คุณต้องจัดการอยู่คุณก็ต้องดำเนินดำเนินงานไปโดยมีสตินะครับอย่าเพิ่งไปเผลอไผลอย่าเพิ่งไป หลงระเริงอะไรนะครับแล้วรับรองว่าเดี๋ยวจะผ่านไปได้นะในส่วนของการเงินผมยังมองว่ายังไงก็ยังหาเงินได้การเงินเนี่ย ถ้าเกิดคนที่ทำธุรกิจนะครับทำธุรกิจทำการค้าการขายเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินอยู่พอสมควรในช่วงปลายปีนะครับเนื่องจากว่าชาวราศีธนูอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งดาวลาภะเนี่ยเป็นเกษตรนะครับในช่วงต้นเดือนแต่พอวันที่สิบสองเนี่ยยกเข้าเป็นวินาศดาวศุกร์เป็นตัวแทนเงินสดนะครับเข้าสู่ภพวินาศแสดงว่าคุณต้องมีเรื่องเสียเงินนะกระเป๋ารั่วนะมีการใช้จ่ายอย่างบานปลายโดยเฉพาะดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาแล้วมาโยกกับดาวเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูด้วยศุกร์เสาร์เสี้ยนศัตรูเป็นคู่เสียเงินเสียทรัพย์แล้วศุกร์ยังเล็งกับพระราหูด้วยนะฮะเป็นคู่ก็เรียกว่าลุ่มหลงนะครับแต่ว่าก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับราศีไหนก็เจอหมดในช่วงนี้สิบสองราศีเพราะว่าศุกร์เนี่ยมันก็เป็นตัวแทนโภคทรัพย์หรือว่าการเงินหรือเงินสดเนี่ยของคนทุกราศีอยู่แล้วนะครับแต่จะเป็น ตัวแทนที่แบบชัดเจนที่สุดก็จะเป็นราศีเมษอย่างนี้จะชัดเจนที่สุดกับราศีกันจะชัดเจนที่สุดเพราะว่าเป็นดาวการเงินของเขานะครับส่วนราศีอื่นมันก็มันก็เป็นตัวแทนการเงินของราศีอื่นเช่นเดียวกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้มากเท่าเมษกับกันเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นในเกณฑ์ที่ดาวศุกร์นั้นมาสัมพันธ์กับดาวเสาร์หรือราหูเนี่ยมันมีเรื่องเสียเงินแน่ๆเลยนะครับอ่าก็เป็นช่วงนี้อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้ที่เป็นช่วงปลายปีนะครับเป็นช่วงที่ปีใหม่เทศกาลปีใหม่คนก็ใช้เงินซื้อของนู่นนี่นั่นกันนะครับอาจจะเป็น คนที่ไม่เชื่อดวงอาจจะมองว่าเป็นความบังเอิญก็ได้นะ <laughs> เป็นเป็นความบังเอิญที่เออปีใหม่อยู่แล้วหมอจะทายว่าเสียเงินยังไงก็ได้อย่างเงี้ยก็หมอก็เดาไปนะไอ้พวกนี้มันก็ไม่ค่อยมีความคิดเท่าไหร่นะครับอ่าก็ปล่อยเขาไปนะครับ ก็มาพูดกันให้เห็นแล้วนะครับว่าดาวมันเป็นแบบนี้นะครับนะ สำหรับเรื่องของอ่าความรักเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันก็คือในช่วงต้นเดือนนะครับเพราะว่าเราเห็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะครับคือดาวพุธนะดาวพุธเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยโคจรเข้าสู่ภพวินาศและจะอยู่เป็นวินาศถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังคำพูดคำจาการสื่อสารไม่ว่ากับแฟนนะครับหรือว่ากับเพื่อนร่วมงานในเรื่องของการทำงานเองหรือใครที่ทำธุรกิจกับแฟนคุณก็ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ที่จะสิ้นสุดสัญญาในช่วงนี้นะครับใครที่แบบ กำลังเล็งที่ จะเซ็นสัญญาใหม่เนี่ยนะครับขอให้คุณเลือกวันที่ไปคุยขอให้เป็นหลังวันที่สิบสองก็แล้วกันนะครับคุณถึงจะสามารถที่จะคุยได้ลงตัวถ้าคุณไปคุยในช่วงยี่สิบห้าพฤศจิกายนจนถึง สิบสองอ่ะตีซะสิบสองถ้าคุณไปคุยเนี่ยสิบสองเนี่ย ก่อนสิบสองเนี่ยพุธมันเป็นวินาศอ่ะ ผมว่าการคุยกันการพิจารณาสัญญาการ ประสานงานอะไรต่างๆมันไม่ค่อยได้ผลดีหรอกครับเพราะว่าดาวเจรจาดาวสื่อสารมันเป็นวินาศมันเป็น มันมันต้องเกิดผลเสีย นะมันไม่เกิดขึ้นมันไม่เกิดผลดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ารู้อย่างนี้แล้วถ้าสามารถที่จะทำได้คุยเรื่องสัญญาได้ช่วงหลังวันที่สิบสองก็ขอให้ทำนะครับแล้วก็การที่พุธมาเป็นวินาศเนี่ยมันไม่ได้เป็นวินาศเฉยๆนะมันเล็งกับพระราหูเป็นคู่ศัตรูด้วยนะครับก็แสดงว่ามันมีการติดขัดอยู่นะเพราะนั้นไม่แนะนำถ้าเกิดคุณจะคุยงานหรือต่อสัญญาอะไรต่างๆในช่วงก่อนวันที่สิบสองนะครับขอให้รอไปก่อนหลังสิบสองค่อยลุยนะครับ เรื่องของความรักก็ต้องระมัดระวังนี่แหละตรงนี้อย่างที่บอกกันเพราะว่าคนที่มีคู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะพูดจาไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันคุณอาจจะมีเรื่องของการปะทะกันกระทบกระทั่งเรื่องของวิวาทะมีความขัดแย้งด้านคำพูดคำจาด้านความคิดความอ่านเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเข้าสู่ภพวินาศนะครับช่วงนี้ใครสายป่านไม่ยาวใครที่เราหองระแหงกันมาก่อนนะครับคุณอาจจะได้กลายเป็น เรื่องของเอ่อมี เอ่อเรื่องเศร้าก็คือ ได้ยุติความสัมพันธ์กันช่วงก่อนปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นให้คุณประคับประคองระวังไว้ก่อนในช่วงนี้นะครับถ้าคุณประคองไปได้นะครับหลังวันที่สิบสองดาวคู่ครองของคุณเนี่ยจะมาทับลัคนานะครับแสดงว่ามันคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะครับถึงตอนนั้นก็น่าจะเคลียร์กันได้เวลามีปัญหาอะไรก็น่าจะคุยกันได้นะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพของคุณเนี่ยนะครับสุขภาพของชาวราศีธนูผมมองว่าในช่วงนี้คุณอาจจะหาเงินหนักคุณอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน make money จนบางทีเนี่ยมันบั่นทอนสุขภาพของตัวคุณเองคุณต้องระมัดระวังในเรื่อง ระบบทางเดินหายใจนะครับเรื่องปอดเรื่องตับนะครับใครที่เป็นนักดื่มก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ระบบภายในนะเช่นระบบย่อยอาหารระบบลำไส้นะครับใครที่กินรสจัดก็ ระมัดระวังนะเสี่ยงจะเป็นโรคไตนะใครที่อั้นปัสสาวะบ่อยๆก็ต้องปรับพฤติกรรมคุณเสี่ยงที่จะเป็นนิ่วนะครับไตนิ่วกระเพาะปัสสาวะพวกนี้ระบบสืบพันธุ์คุณก็ต้องระวังเพราะว่าดาวศุกร์คือระบบสืบพันธุ์เดี๋ยวดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศนะครับบางทีเนี่ยถ้าคุณมีอาการเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอดาวโคจรแบบนี้มันก็อาจจะกำเริบนะทำให้คุณเจ็บป่วย มากขึ้นและดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับหยูกยาเกี่ยวกับโรงพยาบาลเนี่ยมันโคจรเป็นนิจด้วยหรือว่านิจจะแปลว่ามันเสื่อมหรือว่ามันมันด้อยค่ามันด้อยด้อยมาตรฐานลงไปบางทีเนี่ยช่วงนี้ถ้าคุณเจ็บป่วยคุณอาจจะ เสียเงินรักษาเสียเงินซื้อยาเสียเงินไปหาหมอหลายครั้งแต่อาการก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะครับมันจะรักษายากนิดหนึ่งนะตรงนี้ก็เลยฝากในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีธนูไว้ก่อนนะในช่วงธันวาคมนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงประมาณเมษายนปีหน้าเนี่ยสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นนะครับ ต่อมาเรื่องของโชคลาภชาวราศีธนูมีดาวโชคลาภคือดาวศุกร์นะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมเราจะเห็นว่าดาวโชคลาภสถิตเป็นเกษตราธิบดีนะมั่นคงสมบูรณ์นะครับโอ้โหอย่างนี้ก็ต้องมีโชคอะสิอาจารย์แมนอย่างนี้ดาวโชคลาภเป็นเกษตรคือมั่นคงมีความสมบูรณ์ต้องถูกหวยแน่เลยนะครับก็อย่าลืมว่าในวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยดาวเสาร์ยังไม่ได้ย้ายออกเพราะฉะนั้นศุกร์อยู่ตรงนี้เขาโยกกับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูนะฮะด้านของเงินสดแล้วก็โชคลาภแล้วก็ดาวโชคลาภก็ยังเล็งมฤตยูนะครับไอเล็งมฤตยูนี่ยังไม่เท่าไหร่เพราะมฤตยูเนี่ยเขาถอยหลังเขายังไม่ค่อยเอ่อมีมี power หรือมีอิทธิพลเท่าไหร่แต่ว่าการมาเจอกับดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์กำลังจะโคจรเ, เดินหน้าย้ายราศีเนี่ยเขาจะมีแรงกำลังเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกบั่นทอนนะฮะกับราศีธนูเนี่ยดาวเสาร์จะมีอิทธิพลมากกว่าในช่วงนี้เพราะว่าเสาร์เนี่ยทับลัคนาอยู่เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าโชคลาภมันเหมือนกับแบบว่ามันจะได้อยู่แล้วมันจะได้แล้วแต่เหมือนกับแบบว่ามีใครมาขัดขานะครับมันเหมือนเส้นผมบางภูเขาอะไรแบบนี้มันเอ่อทำให้พลาดไปนะครับในทัศนะของผมผมยังมองว่าถ้าตามแต้มดาวนะครับด้านโชคลาภวันที่หนึ่งธันวาคมราศีธนูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ ในวันที่สิบหกนะครับส่วนวันที่สิบหก ดาวดาวโชคลาภของชาวราศีธนูเนี่ยก็ยังสถิตอยู่เป็นวินาศเพราะว่าวันที่สิบสองเนี่ยดาวดวงนี้ก็สถิตเป็นวินาศแล้วนะครับคราวนี้นะครับจริงๆแล้วต่อให้ไม่ต้องโยกกับดาวเสาร์นะครับก็โอกาสที่จะมีก็ก็ก็น้อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดาวปุตตะซึ่งแปลว่าโชคลาภเหมือนกันก็ยังโคจรถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นผมอขออนุญาตพยากรณ์ว่าในวันที่สิบหกก็ ยังไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะครับพูดง่ายๆว่าในเดือนนี้ชาวราศีธนูเนี่ยด้านโชคลาภลาภลอยฟุกๆเนี่ย อาจจะไม่ต้องลุ้นเยอะนะครับก็ลุ้นเอาแค่พอหอมปากหอมคอตามที่คุณอยากจะลุ้นสนุกสนุกก็แล้วกันนะครับอย่างไรก็ตามหวังว่าจะเข้าใจนะครับแต้มดาวเป็นแบบนี้ผมมาอธิบายให้ฟังแต่ในส่วนแต้มบุญของคุณเป็นหน้าที่ของคุณเองที่คุณจะเสริมสร้างบารมีเพื่อหนุนดวงชะตาให้กับตัวคุณเองนะครับก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านเนี่ย มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยรับปีใหม่นะครับหากท่านที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอแมนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดสั่นกระดิ่งด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับพบใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ